สวัสดีครับ พบกับ NutSuwannate_Trains นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมเอาคลิปนั่งรถไฟสวิตเซอร์แลนด์ครับจากสถานี Brienz นะครับไป Iseltwald นะครับวันที่ 19 กรกฎาคม ปี 66 นะครับก็เกือบปีแล้วนะครับถึงเพิ่งมาทำคลิปนี้ครับก็ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานี Brienz นะครับก็เป็นเวลา 17:52 นาทีครับของเวลาท้องถิ่นสวิตเซอร์แลนด์ครับซึ่งจะเป็นเวลา UTC บวก2ครับซึ่งสถานีนี้มีความสวยงามนะครับก็คือ ทะเลสาบนี้ชื่อทะเลสาบ Brienz นะครับแล้วก็ตัวสถานีนี้ชื่อสถานี Brienz และใช่ครับก็คือเป็นผมคิดซะว่าเหมือนเสมือนเป็นสถานีประจำทะเลสาบเลยนะครับก็ตัวสถานีนี้ก็คือติดกับทะเลสาบสวยงามมากครับแล้วก็เป็นจุดที่สำหรับไว้ขึ้นรถไฟนะครับ เป็นรถจักรไอน้ำไต่เขานะครับ โรทอน Brienz นะครับแล้วก็รวมถึงเป็นท่าเรือ Brienz นะครับที่เราจะสามารถต่อเรือไปได้อีกด้วยนะครับ ครับแล้วก็จะขอขยายความนิดนึงนะครับของรถไฟไต่เขานะครับที่เป็นรถจักรไอน้ำนะครับ Brienz Rothorn Bahn นะครับก็เป็นรถจักร ไอน้ำไต่เขาที่แบบวิวสวยมากสวยมากจริงๆถ้าคุณมาสวิตเซอร์แลนด์ผมเองเนี่ย ขอแนะนำนะให้มาที่นี่เลยนะครับก็ สามารถไปดูในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับที่ของสวิตเซอร์แลนด์ที่ผมทำไว้นะครับตอนนี้รถไฟของผมนะครับก็มาถึงแล้วนะครับก็ออกเดินทางครับเวลา 18:01 น.แล้วก็ผ่านมาได้3นาทีครับก็มาจอดสถานี Brienz West นะครับ ก็เป็นสถานีที่อยู่ถัดจากสถานี Brienz นั่นแหละครับแต่ว่าเป็นสถานีที่เล็กกว่านะครับ สำหรับตอนนี้รถไฟนะครับก็วิ่งผ่านทะเลสาบ Brienz นะครับโดยจริงๆอ่ะผมอ่ะจะเดินทางไป Iseltwald นะครับวันนี้แต่เนื่องด้วยว่าลงจากรถไฟไต่เขามาค่อนข้างเย็นแล้วครับทำให้รอบของเรือหมดครับเพราะว่าถ้าเรานั่งเรือเนี่ยเราก็จะแค่นั่งเรือไปยังสถานีต่างๆแล้วข้ามฟากไปอีกฝั่งหนึ่งนะก็คือเป็น Iseltwald แล้วนะครับ ถัดมานะครับก็ 18:07 น.ครับก็มาถึงอีกหนึ่งสถานีครับซึ่ง ผมก็จะเล่านิดนึงนะครับก็คือเนื่องด้วยพอเย็นวันนี้มันเย็นมากแล้วเรือหมดก็เลยต้องนั่งรถไฟครับไปที่อินเทอร์ลาเกนออสนะครับสถานีประจำ เมืองอินเทอร์ลาเกนนะครับแล้วหลังจากนั้นจะค่อยต่อรถเมล์นะครับไปที่ Iseltwald ครับโดย Iseltwald เนี่ยก็คือ จะขึ้นชื่อ มีชื่อเสียงนะครับจากโด่งดังจากหนังนะครับเรื่อง สหายผู้กองนะครับหนังเกาหลีนะครับก็ผมเองก็ไม่ทราบรายละเอียดหรอกครับแต่ว่าอันเนี้ยเป็นที่ฮอตฮิตมากนะครับโดยเฉพาะสาวๆหลายคนที่แบบอาจจะแบบชื่นชอบครับแต่จริงๆแล้วสวิตเซอร์แลนด์ผมว่านะมันสวยทุกมุมจริงๆครับก็ ถ้ามีโอกาสได้มาเที่ยวเนี่ย เมืองถ้าแบบต้องจิ้มสักเมืองสองเมืองแบบไม่ได้เต็มที่อย่างผมเนี่ยก็ผมให้อินเทอร์ลาเกนเลยอย่างเนี้ยเมืองเนี้ยควรต้องมาอย่างยิ่งครับ แล้วถ้าถัดมามีเวลาเพิ่มเติมก็ค่อยอาจจะไปกินเดอร์วอล
เหนือนี่สะพาน
เราเทอร์บูเนนตามต่อจากนั้นก็แล้วแต่ครับแต่ว่าในของผมเนี่ยก็มา10วันเลยมีเวลาเที่ยวพอตัวครับแต่เนี่ยอย่างที่เราเห็นนะครับเนี่ยแค่ทะเลสาบ Brienz นะครับคือแบบ บรรยากาศมันดีมากนะครับ ท้องฟ้าสีครามเมฆสีขาว แล้วก็แบบน้ำทะเลเป็นแบบสีเขียวสีเขียว turquoise นะครับ คือแบบ บรรยากาศมันดีมากจริงๆนะครับ แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์มองไปทางไหนก็คือแบบ นอกจากบ้านเรือนป่าภูเขาทะเลสาบแล้วไอ้พื้นที่โล่งๆของเขาก็เหมือนมันเป็นทุ่งหญ้ามันดูเขียวขจีหมดครับ ซึ่งช่วงที่ผมมาเนี่ยมันเป็นช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ มันเป็นช่วงฤดูร้อนครับ ถือว่าเป็น high season ของเขาด้วย ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าถ้าเรามาช่วงนี้เหมือนเราจะได้เห็นบรรยากาศครบเลยครับ ก็คือข้างล่างเนี่ยเราได้เห็นความเขียวชอุ่ม งดงามนะครับของทุ่งหญ้าทะเลสาบภูเขาครับ แต่ถ้าเราอยากเห็นหิมะเนี่ยเราก็สามารถที่จะขึ้นไปบนภูเขาได้นะครับ ซึ่งก็เป็น ก่อนหน้านั้นนะครับ ที่ผมไปมานะครับ ก็เป็นทิตลิสเป็นต้นนะครับเนี่ย
ถือว่าดวงดี
ก็คือแบบสามารถไปดู
ถือว่าดวงดีแล้วเพราะว่า
หิมะจากข้างบนได้เลยครับ แล้วก็เนี่ยอย่างที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นสภาพบ้านเรือน
ตอนรอบที่เราก่อนหลังรอบที่เราขึ้น
ของชาวสวิตเซอร์แลนด์นะครับที่เขาอยู่ริมทะเลสาบครับ
ก็อากาศ ถูกปะ มันเลยกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วรอบที่เราขึ้นกลายเป็นจังหวะ
ซึ่ง สำหรับรถไฟเนี่ยครับก็ การโดยสารเนี่ยคือโดยสารง่ายมากนะครับ คือผม อาศัยซื้อ Swiss Travel Pass นะครับ ซึ่ง Swiss Travel Pass เนี่ยเราก็เหมาจ่ายไปอย่างตอนนั้นนะครับมันเป็นโปร8+2ก็คือ8วันบวก2วันมาเลยได้10วันเลยนะครับ ราคาตกอยู่ที่ประมาณคนละ 13,000 ได้ ก็ พอซื้อแล้วเนี่ยเราก็จะโหลด PDF มาเก็บไว้นะครับอ๋อตอนนี้ รถไฟข้ามแม่น้ำแล้วนะครับนี่แม่น้ำนี่นะครับเป็นแม่น้ำที่อาจจะเชื่อม สองทะเลสาบเข้าด้วยกันนะครับ โดยจะไหลผ่านเมืองอินเทอร์ลาเกนนะครับ เล่าต่อครับ Swiss Pass เนี่ยก็คือ พอเราซื้อมาเรียบร้อยแล้วโหลด PDF เก็บไว้ในเครื่องเนี่ยคือเราสามารถเดินขึ้นรถไฟ เรือ รถราง รถเมล์ได้แบบ สบายๆเลยครับก็คือเดินขึ้นไปเลยนะครับไม่ต้องซื้อตั๋ว
กลายเป็นว่าที่รอบตอนนั้นที่เราไปกินวอลเพราะ
เพราะเรามี Swiss Pass แล้ว
ว่า
ซึ่งทีนี้มันก็จะมี
มันโค้ง
แก้อีกว่าเราซื้อเป็นแบบชั้น 1 หรือชั้น 2 เราก็เลือกขึ้นตามตู้นั้นนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาซื้อตั๋วครับ แต่ว่าถ้าหากว่ามีเจ้าหน้าที่เขาจะมาขอตัวตั๋วหรืออะไรเงี้ยเราก็คือสามารถที่จะยื่นเป็นไฟล์ PDF นี่แหละครับมาได้เลยครับตอนนี้เวลา 18:22 นาทีนะครับเราก็มาถึงสถานี
ว่า ใช้ iPhone บุ๊ก
อินเทอร์ลา เกนออสครับ ก็
ยังดี
ตีว่าใช้เวลาประมาณ 20 นาทีเศษๆนะครับ
1K มา
เดินทางจากสถานีเบรียนส์มาที่อินเทอร์ลาเกนนะครับ
ถ้าไม่ 1K น่าจะเต็มมา
อินเทอร์ลาเกนออสนะครับ ซึ่งเป็นเหมือนสถานี ประจำเมืองอินเทอร์ลาเกนเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมมาพักอยู่ตรงบริเวณสถานีอินเทอร์ลาเกนเวสต์นะครับ ก็จะเป็นสถานีถัดไปครับ ก็แต่ว่าวันนี้เรายังไม่กลับที่พักนะครับ เราจะต่อรถเมล์จากที่นี่ แล้วก็ไปที่ Iseltwald นะครับ ซึ่งสำหรับที่เนี่ยเป็นเปรียบเสมือนเป็นชุมทางนะครับ ก็อย่างที่เราเห็นอะรางที่มัน แยก มาจากทางด้านขวามือนะครับ
อ๋อ
มาบรรจบกับเราเนี่ย ตรงนั้นนะครับก็คือถ้าท่านผู้ชมขึ้นรถไฟไปทางเส้นนั้นครับ ก็คือมันจะไปยังกรินเดลวอลนั่นเองครับกรินเดลวอลเนี่ยโหวิวแบบดีมากนะครับ ซึ่งตอนนี้เราจะไปอ
แล้วเราก็ขึ้นรถเมล์ของชั้น
ิเซวอลนะครับเราก็ต้องต่อรถเมล์ครับเวลาตอนนี้เวลา 18:36 นาทีแล้วนะครับ เรายัง อยู่ในเมืองอินเทอร์ลาเกนครับเสร็จแล้วรถเมล์นี่ก็พาเราวิ่ง ออกจากเมืองอินเทอร์ลาเกนนะครับ ซึ่ง มันก็จะมุ่งเข้าหาสันเขาแต่เป็นสันเขาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งตรงข้ามกับทางรถไฟครับ ซึ่งตรงนี้เขาก็จะมีทางรถยนต์ ที่เปรียบเสมือนกับ เป็นเหมือนไฮเวย์หรืออะไรผมก็ไม่แน่ใจเนาะแบบว่าแต่ทางเขาทำดีมากนะครับ ก็คือแบบมีทั้งอุโมงค์ มีทั้งสะพานข้ามหุบเขาเล็กๆอะไรเงี้ยครับ ส่วนสภาพรถเมล์ที่ เราเห็นแบบเฮ้ยทำไมดูวิวมันมองได้ไกลที่ผมนั่งอยู่มันคือรถเมล์2ชั้นนะครับ คือแบบโอ้โหว้าวมากนะครับ แล้วก็ รถเมล์เนี่ยเผอิญว่าแบบคนเขาก็ไม่เยอะอาจจะเป็นเพราะมันเย็นแล้วนะครับ เราก็เลยต้องแบบผู้โดยสารไม่เยอะแล้วอะไรเงี้ยครับ เราก็เลยแบบนั่งสบายเลยครับ ผมเลือกที่นั่งหน้าสุดดูวิวหน้าสุดเลยครับ แล้วก็ไปที่Iseltwaldนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็ประมาณ6โมงกว่าใกล้ๆ1ทุ่มแต่ว่า ยังทันอยู่นะครับ เนื่องจากรถเมล์รอบสุดท้ายเนี่ยของ Iseltwald เนี่ยอยู่ที่ประมาณ3ทุ่มนะครับ ส่วนเรื่องรถไฟทางฝั่งตรงข้ามนะอันนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ถ้า ใครมาเนี่ยมาก็ลองดูตารางรถไฟได้จากแอปSBB Mobile เลยได้นะครับ ก็คือโหสุดยอดรถไฟรอบเยอะมากนะครับ ว่าแล้วผมก็มาถึงนะครับ Iseltwald ผมเดินเล่นสักพักแล้วก็มาถึงตรงท่าน้ำเนี่ยเวลาทุ่มกว่าทุ่ม46นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเห็นเป็นท่าน้ำแล้วก็แบบมีทางเดินชมวิวชมธรรมชาติอะไรเงี้ยแล้วฝั่งตรงข้ามก็ยังเห็นรถไฟด้วยนะครับน่ะรถไฟที่ว่าตอนแรกผมเส้นทางนั้นแหละที่ผมนั่งไปอินเทอร์ลาเกนก่อนนะครับ ก่อนที่นั่งรถเมล์มาที่นี่ครับ ก็ เอาละครับเอาบรรยากาศสั้นๆมาฝากกันแค่นี้ครับไว้เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปครับ ครับก็หวังว่าทุกท่านจะ สนุกไปด้วยกับการเดินทางของผมนะครับ ก็หวังว่าการเดินทางครั้งนี้ครับจะได้ประโยชน์นะครับกับผู้ที่ชื่นชอบรถไฟหรืออาจจะชื่นชอบวิวธรรมชาติครับไว้เดี๋ยวพบกันคลิปต่อๆไปครับ จริงๆผมยังมีคลิปเดินทางในสวิตเซอร์แลนด์อีก หลายคลิปอยู่นะครับ ที่ยังไม่ได้เอามาตัดต่อสักทีครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ